สวัสดีครับ สบายดีเบิดสุผู้สุคนกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าพี่น้อง มามา นี่พี่น้องกับข้าว
สบายดี มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อ แกงส้ม
มามาพี่น้อง มื้อนี้แกงส้มทุกคน คิดอยากแกงส้ม แม่บ้านมันแกงส้มนี่ แกงส้มผักกาดขาวกับถั่วใส่ปลาทุกคน กับทอดปีกไก่ มามา บ่ว่าอะไรใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ย กับข้าวกับน้ำก็ได้ สองอย่างนี่ กินข้าวเหนียวคือเก่า แซ่บๆ เหมือนกัน ทอดปลาแต่บ่มีแจ่ว เอ้ย ทอดปีกไก่บ่มีแจ่วพี่น้อง มามา คำแรกแหกหมานซดแกงส้มก่อน จวดจัด แม่บ้านมันแกงเองทุกคนนะ แกงส้มผักกาดขาวใส่ปลา เสียงอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยทุกคนเอ้ย เป็นหวัด เป็นไอเจ็บคอ ปีกไก่ทอด แกงส้มปลากด รสจัด โอ้ ทั้งชื่อเลย สุดยอด กินง่ายๆ ทุกคนเด้ ต้องหยังมากมาย โอ้ สุดยอดทุกคน คักขนาด รสจัดจังซี่เลย สุดยอด
ซื้อเขากินมันเจืดจาดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินเองแล้วแซ่บฮ้อนๆ
บ่ทองไว้ทาตอนแกงบ่ทันพี่น้องไปซื้อยา มาบ่ทัน
คุณยังอยู่ในหม้อ เยอะแยะพี่น้อง
ไปซื้อยามาแม่บ้านมันก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนนะ มันเป็นหยังเนี่ยเบิ่งอยู่นี่ก็พอเนาะ
อยู่ในหม้อก่อน
ไปซื้อยากินทุกคนเอ้ยเป็นหวัดเป็นไอ เจ็บคอ
เฮ็ดบ่ได้หลายดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดน้ำบ่หลาย เฮ็ดส่ำเฮากินมันจังนัวเฮ็ดหลายมันบ่แซ่บ
รักษาสุขภาพเด้อทุกคนบรรยากาศมันเปลี่ยน
หมูถั่วก็ไปเก็บอยู่ในสวนมามื้อนึง มาใส่ ที่เขาไม่หวาน จานใหญ่
แกงกินเองสิแซ่บเลยทุกคน <coughs> คันซื้อเอากินจ้างเป็นจังไดแบบมันอยากจืด
แซ่บน้ำก็ใส
ๆ แกงกินเองน้ำเข้มข้น แบบว่าเขาบ่ประหยัดเครื่องเลยไหมประหยัดเครื่องปรุง
มันเป็นปลากดมีไข่อุ้ยแซ่บ ที่ร้านมันมีไข่
สามรสนะเนี่ย มีเปรี้ยวเค็มหวานเค็มนิดๆ มันมากิน
มันนี้กินอาหารไทยไปก่อน
สุดเจ้างงบ่ บ่ทองกินแกงส้มกับข้าวเหนียวทุกคน ไป
แซ่บแซ่บ
สดน้ำ <coughs> สดน้ำชุ่มคอทุกคน คักขนาด เดี๋ยวจักมื้อก่อนสิแกงต้นกล้วยกิน คิดอยาก แกงต้นกล้วยใส่ไก่ โอ้ แซ่บคือกันทุกคน เดี๋ยวจักมื้อก่อนสิแกง แกงใส่มะรุมก็แซ่บ แกงส้ม แฮงคักตัวฮะ หวาน แกงใส่มะรุมเนาะ แกงได้หลายอย่างเลยแกงส้ม แกงดอกแคก็ได้ แกงดอกสะโนก็ได้ แล้วแต่ แกงปลากระป๋องจั่งซี้ แกงส้มปลากระป๋อง สุดยอด ซดน้ำเลยมีแฮง มีแฮง ชุ่มคอดี
เบิ่งแม่บ้านที่กินข้าวสิเบิดล่ะ ความอยากฮะ หิวข้าว สิเบิดแล้วนี่
แกงหลายเติบอยู่ อยู่หม้อก็ยังพี่น้อง แต่เอาส่ำนี้พอ ตำหลายจั่งใดกินบ่เบิด เสียดายมัน
เฮ็ดประมาณสองถ้วย
คันกินบ่เบิดนี่มันสิเป็นของเหลือทุกคน
แซ่บแซ่บ
น่ะ
แต่ไม่มีคำบรรยายแล้ว มันกิน
น้ำนัวนัวทุกคน โอ้ สุดยอดเลย แกงส้ม อันนี้แหละ บ่าวทองมักรสจัดจั่งซี้แหละ ส้มมะขามเปียกแซ่บ แต่ว่าไปซื้อกิน จักมันเป็นจั่งใด มันส้มบ่นัวนี่แหม ส้มบ่แซ่บ ก็คือสิใส่ไอ้หยังกะ น้ำส้มสายชูบ่ มันจึงบ่แซ่บ
จืดๆ ได้บ่
จืดๆ
พี่น้องเอ้ย บ่เผ็ดบ่ บ่ แซ่บ ข้าวจานหนึ่งพอดีเบิด
เอาพี่น้อง คำสุดท้าย เบิด ปลาเหลือแต่หัว
แซ่บ
เหลือแต่กลาง
เมนูนี้แซ่บอีกแล้ว ไก่ทอดกะเบิด พี่น้องเอ้ย
น้ำสุดยอด พี่น้อง แซ่บแฮง เอา อิ่มหนำสำราญทุกคน คลิปนี้ส่ำนี้แหละ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองหน่อยเด้อทุกคน สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งในแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สบาย
สบายดี
บ๊ายบาย
บาย